ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเด็น ที่ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่คนเริ่มสนใจเรื่องๆนะครับ ประเด็นเรื่องของ stagflation ความเสี่ยงที่ประเทศไทยอาจจะมีเงินเฟ้อในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวดี
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ KKP Research
วันนี้ผมอยู่กับนิวนะครับ ลัทธกิตติ์ ลาภอุดมการ สวัสดีครับนิว
สวัสดีครับพี่นะ
ครับ ก็จริงๆวันนี้มันดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจไทยมันดูเหมือนว่าหมุนไม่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 ค่อยจะตามเศรษฐกิจโลกไหมครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเศรษฐกิจข้างนอกเนี่ยเขาเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ใช่ไหมครับ เราเริ่มเห็นว่าเศรษฐกิจเขาเริ่มฟื้น ตอนนี้เขาเริ่มคุยกันว่าอู้เศรษฐกิจจะ overheat เงินเฟ้อกำลังจะมาแต่เมืองไทยดูเหมือนว่าเรายังมองไม่เห็นเลยว่าก้นเหวอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆก็เป็นประเด็นที่เรากังวลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยที่มันดูเหมือนจะไปคนละ cycle ใช่ไหมครับคนละวัฏจักรกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยคือต่างประเทศเขาฟื้นหมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ฟื้นเนี่ยอันนี้มันจะสร้างความเสี่ยงเพิ่มเติมให้กับเศรษฐกิจไทยในในระยะต่อไปหรือเปล่าครับ
ครับ ก็น่ากังวลนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราพูดถึง เอ่อ inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ มันมักจะเกิดในภาวะที่คนมักจะตามดูว่ามันเกิดภาวะ overheat ใช่ไหมครับ คือเศรษฐกิจดู
ครับ
โตรุนแรง demand มีเยอะ คนเลยอยากไปไล่ซื้อของทำให้สินค้าราคาแพงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เวลาเราพูดถึง
ใช่
stagflation เนี่ยมันคือภาวะที่ใช้คำว่า stagnation บวกด้วย inflation ถูกไหมฮะเลยครับว่าเลยกลายมาเป็น
อืม
stagflation คือคือภาวะที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็คือว่า stagnant ใช่ไหมฮะ ก็คือดูดูมันยังไม่ค่อยโตไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ดันเจอภาวะเงินเฟ้อมาด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ยิ่งทำให้เกิดภาวะที่ คนยังไม่ทันรวยแต่ของแพงขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ ก็เป็นความท้าทายต่อทั้งประชาชนที่อยู่ในเศรษฐกิจนั้น
ครับ
แล้วแม้แต่ทั้งผู้กำหนดนโยบายด้วยใช่ไหมครับ
ครับคราวนี้คราวนี้ก่อนจะมาพูดถึงรอบเนี้ยครับพี่ณมีตัวอย่างในอดีตไหมครับว่าในอดีตเนี่ยสถานการณ์ที่พี่ณพูดมาคือ stagflation หรือว่าเศรษฐกิจแย่แต่ว่าเงินเฟ้อหรือว่าระดับราคามันเพิ่มสูงขึ้นเร็วเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมครับ
อ๋อจริงๆก็ต้องบอกว่าเคยนะครับ แล้วก็จริงๆเมืองไทยเองก็เคยเจอภาวะแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะครับ เพราะว่าในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจช่วงหลังๆเนี่ยเราแทบจะไม่เคยเจอเงินเฟ้อเลยใช่ไหมฮะถ้าเกิดตั้งแต่ผมว่ารอบสิบ
อืมครับ
สิบห้าปีที่ผ่านมานี้คำว่าเงินเฟ้อนี่ไม่แทบแทบไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปช่วงยุคหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ยุคหนึ่งเก้าแปดศูนย์ถ้าเกิดเอ่อเอ่อหลายๆคนใช้คำว่าเอ่อเป็นวิกฤตการณ์ราคาน้ำมันใช่ไหมฮะที่มีทั้งเรื่องของการคว่ำบาตรการผลิตน้ำมันจากตะวันออกกลางทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นใช่ไหมฮะแล้วพอราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นภาวะที่ไม่ได้เกิดจากเศรษฐกิจดีแต่เกิดจากต้นทุนก็คือราคาน้ำมันเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในขณะที่เศรษฐกิจก็นั่งแย่ซึ่งก็ลามมาถึงเมืองไทยด้วยนะฮะในช่วงเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยนะครับภาวะเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็โดนเอ่อเอ่อผมตอนยังยังไม่ทันเกิดเหมือนกันนะครับแต่ว่า เคยเคยเห็นรูปนะเคยเห็นรูป
โอเค
ใช่ไหมฮะคนต้องไปเข้าคิวซื้อน้ำมันใช่ไหมฮะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นเร็วมากแล้วก็คนก็พยายามที่จะเอ่อเอ่อควบคุมราคาโดยการกำหนด
อืม
ราคาเพดานแต่ทุกครั้งที่เวลาเราเข้าไปควบคุมราคาโดยการกำหนดราคาเพดานเนี่ยก็คือของไม่พอพอของไม่พอก็ต้องมาแบ่งกันนะมาแบ่งกันกลายเป็นว่าของทั้งแพงขึ้นแล้วยังมีไม่พออีกเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอีกใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยก็เป็น ผมว่าครั้งนั้นน่ะน่าจะเป็นครั้งที่น่าจะเราเห็นผลกระทบเนี่ย ลามไปทั่วโลกเลยนะครับถ้าเกิดเราไปดูประสบการณ์ของประเทศเกิดใหม่อื่นๆนะครับจริงๆอาจจะเจอสถานการณ์รุนแรงกว่าไทยเยอะใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ มีการปรับค่าเงินเช่นปล่อยค่าเงินลอยตัวหรือออมทำให้ค่าเงินอ่อนค่าใช่ไหมพวกอาร์เจนตินาเม็กซิโกอะไรพวกนั้นนะก็เกิดภาวะอย่างนั้นเลยคืออยู่ดีของแพงมหาศาลในขณะที่เศรษฐกิจย่ำแย่มากใช่ไหมครับแต่ของไทยเนี่ยในช่วงปีเก้าเจ็ดเนี่ยผมว่าเราค่อนข้างโชคดีเรามีการปล่อยค่าเงินลอยแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเราก็เลยไม่ได้เจอกับปัญหา stagflation แบบที่ประเทศเกิดใหม่เขาเคยเจอกันก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ
อืมครับคราวนี้คำถามก็คือว่าทำไมในรอบเนี้ยครับที่ inflation มันเริ่มกลับมาสูงขึ้นเนี่ยมันถึงเริ่มสร้างความกังวลให้กับหลายๆคนว่า inflation เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่ำแบบเดิมแล้วก็อาจจะกลับมาได้ในรอบเนี้ยครับ
ครับก็จริงๆต้องอย่างที่เนี่ยนิวว่านะครับมันมีใช้คำว่า structural change จริงๆใช่ไหมที่คนทำให้คนรู้สึกว่าในรอบสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเนี่ยเราแทบไม่เคยเห็นเงินเฟ้อเลยใช่ไหมครับหลายคนบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับเงินเฟ้อที่เราเรียนกันในระดับเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรียกว่า Phillips Curve เนี่ยใช่ไหมฮะ
อืมครับ
Phillips Curve ตายไปแล้วหรือเปล่า Phillips Curve หายไปไหนนะทำไมเป็นไปได้ยังไงว่าเศรษฐกิจดีแต่ว่าเงินเฟ้อดันไม่มาใช่ไหมครับแล้วพอเงินเฟ้อหายไปนานๆเนี่ยคนก็เริ่มจะคิดถึงนะครับหรือว่าลืมไม่ไม่ใช่คิดถึงลืมไปแล้วว่าเคยมีเงินเฟ้ออยู่นะครับทีนี้พอเงินเฟ้อจะกลับมาเนี่ยคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้กลับมาไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเหมือนเหมือนมีสัญญาณให้คนกลับมาดีเบตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเงินเฟ้อจะกลับมาจริงไหมใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือนอกจากปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าโลกเนี่ยมันเข้าสู่การฟื้นตัวที่เรียกว่าช้าที่สุดในรอบ
ครับ อืม อืมครับ
ครั้งครั้งหนึ่งในโลกเลยนะพอเจอวิกฤตตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วโอ้ อัตราการฟื้นเนี่ยฟื้นกลับมาช้ามากถึงแม้ว่าจะอัดฉีดขนาดไหนใส่นโยบายการเงินแบบเต็มกำลังนโยบายดอกเบี้ยติดลบอัดพิมพ์เงินนะฮะแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ฟื้นกลับมาค่อนข้างช้ามากใช่ไหมครับแต่พอมารอบนี้นะครับพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วมันกำลังเห็นเศรษฐกิจที่ฟื้นกลับมาเนี่ยนะครับหลายๆคนก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าราคาของเนี่ยเริ่มแพงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็หลายคนบอกว่าเอ้ย this time is different หรือเปล่า <laughs> คือ
อืมครับ
คือรอบนี้มันจะไม่เหมือนรอบปกติหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วเราก็เริ่มเห็นตัวเลขที่มันออกมานะครับอ่าอย่างเช่นตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดที่ออกมา นะครับในสหรัฐนะครับซึ่งออกมาทีนึงเนี่ยเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเงินเฟ้อที่สูงที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาในรอบเป็นสิบปีเลยใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แล้วคำถามว่ามาจากไหนผมคิดว่ามันอาจจะมาจากเอ่อเอ่อสี่ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งต้องบอกว่ามันมาจากฐานที่ต่ำใช่ไหมฮะเพราะว่า หนึ่งปีที่แล้วเนี่ยนะครับโลกเนี่ยเจอโควิดพร้อมๆกันเศรษฐกิจหยุดชะงักราคาน้ำมันถ้าจำได้ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันมีช่วงนึงติดลบจำได้ไหมฮะ
อืมครับ
คือศูนย์หรือติดลบมันแย่ขนาดนั้นนะครับงั้นฐานเนี่ยมันมาจากฐานที่ต่ำเพราะงั้นมันก็
<chuckles>
คิดเป็น year on year เนี่ยมันก็ต้องเป็นบวกอยู่แล้วแต่ฐานต่ำไม่ได้อธิบายทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะเราคิดแม้กระทั่งมันตอนมันหรือว่าเทียบจากเดือนไปอีกเดือนนึงเนี่ยมันก็โตทั้งนั้นที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปีที่แล้วละงั้นฐานต่ำอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ประเด็นที่สองเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าพอ นโยบายวัคซีนนะครับในหลายๆประเทศอย่างเช่นสหรัฐอังกฤษอิสราเอลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเริ่มใช้ได้ผลนะครับเมืองเริ่มกลับมาเปิดได้นะครับก็ต้องบอกว่ามันมี pent up demand จริงๆใช่ไหมฮะมันมีสิ่งที่คนอาจจะมีตังค์ใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่เคยได้ใช้ตังค์ <laughs> ต้องบอกว่า saving หรือว่าเงินออมที่อยู่ใน balance sheet ของของครัวเรือนเนี่ยมันเหลือเยอะมหาศาลเลยส่วนหนึ่งก็มาจากการกระตุ้นทางการคลังใช่ไหมเงินที่แจกกันไปเนี่ยเอาเงินไปให้แต่ละครัวเรือนแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเพราะเมืองมันปิดนะฮะจากเดิมที่เคยไปกินข้าวนอกบ้านก็ไปกินไม่ได้ตอนนี้มันก็เลยเป็น pent up demand เป็นกระสุนที่รอที่จะใช้อยู่งั้นตอนนี้ demand มันก็เยอะจริงๆใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มมาไล่ของที่อาจจะมีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นต้นทุนหรือเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อได้ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากเมืองจะเปิดได้เพราะวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีการกระตุ้นทั้งทางการเงินและการคลังอย่างมหาศาลอย่างในสหรัฐเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อต้องบอกว่าสมัยทรัมป์อยู่เนี่ยทรัมป์อัดไปแล้วนะฮะ สองจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไปแล้วนะครับพอไบเดนมาเนี่ยอัดประกาศอัดอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านหรือประมาณอีกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐใช่ไหมฮะแล้วก็ยังไม่พอกำลังพูดถึง ใช้จ่ายโครงสร้างพื้นฐานเอ่อ American Family Plan อะไรอีกรวมๆกันทั้งหมดเนี่ยอีกประมาณสักถ้าถ้าออกมาหมดนะไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่าเนี่ย ปริมาณมหาศาลมากนะครับซึ่งบอกเป็นการขาดดุลทางการคลังมหาศาลไม่เป็น
อืมครับ
demand ที่มาไล่ ซื้อสินค้าอีกนะครับนอกจากนี้ไม่รวมนโยบายการเงินที่ ใช้ คิว อี ดอกเบี้ยติดลบซึ่งเป็นกระสุนสำคัญที่จะทำให้เกิด demand มหาศาลอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สี่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของหลายๆคนใช้คำว่าเป็น supply constraint ใช่ไหมฮะก็คือว่า พอมันมี demand ขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับเช่น สมัยช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคนแทบจะไม่ต้องการซื้อรถเลยเพราะไม่รู้จะไปไหนขับรถไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมครับ
แต่พอเมืองเริ่มเปิดเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากจะซื้อรถพร้อมๆกันหมดเลยแต่รถเนี่ยผลิตออกมาไม่ทันใช่ไหมฮะจะไปไล่ไปไล่ซื้อรถเก่าเนี่ยรถเก่าก็มีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมครับงั้นมันก็เคยใช้คำว่า
อืม
supply constraint ซึ่งมันไม่ได้เกิดแค่ภาวะเดียวแต่มันเกิด พร้อมๆกันในหลายๆมิติใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นรถยนต์เป็นเรื่องนึงที่เราเห็นราคารถยนต์ขึ้น แล้วนอกจากนั้นมันเกิดกับราคาสินค้า commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์หลายชนิด เช่นราคาน้ำมันก็ปรับขึ้น ทองแดงเหล็กถ่านหินอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าพอ demand เพิ่มขึ้นมาเนี่ยในขณะที่ supply มันโตไม่ทันเนี่ยมันก็ทำให้เกิด supply constraint หรือว่าการขาดแคลนในระยะสั้นใช่ไหมฮะแล้วก็กำลังอาจจะเกิดอาการเดียวกันกับแรงงานด้วยใช่ไหมฮะว่าพอเริ่มมีคนเปิดเมืองเปิดใช่ไหมครับโรงงานเปิดร้านอาหารเปิดอยากจะจ้างงาน
ครับ อืม
ปรากฏว่าหาคนมาทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ทำให้แรงงานอาจจะเพิ่มสูงขึ้นงั้นไอ้สี่ประเด็นเมื่อกี้นะครับก็คือฐานต่ำเมืองเปิด
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ข้อจำกัดทางด้าน supply เนี่ยมันก็ทำให้เกิดเงินเฟ้ออย่างน้อยในระยะสั้น ซึ่งตอนนี้คนก็เถียงกันอยู่เยอะมากเลยเพราะธนาคารกลางบอกว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเนี่ยมันเป็นประเด็นชั่วคราวเดี๋ยวก็หายไป แต่ว่าคำถามคือชั่วคราวเนี่ย
อืมครับ
นานขนาดไหนเป็นเดือนหรือเป็นไตรมาสหรือเป็นปีใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ดีๆคนที่บอกว่าสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเงินเฟ้อมาเลยตอนนี้กำลังเห็นสัญญาณแล้วว่าว่าราคาสินค้ากำลังปรับสูงขึ้น
อืม อืม โอเคครับเพราะฉะนั้นผมว่าดูดูสถานการณ์ในโลกเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดว่าเอ่อสัญญาณเงินเฟ้อเนี่ยเหมือนจะเริ่มกลับมาใช่ไหมครับผมเอาที่สี่ข้อที่พี่นาพูดเมื่อกี้นะครับลองเอามาแมปกับย้อนกลับมามองดูที่ประเทศไทยดูบ้างครับว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างจากในต่างประเทศยังไงนะผมดูสี่ข้อเมื่อกี้เนี่ยของเราเนี่ยยังไม่มีแน่ๆสองข้อนะครับก็คือ reopening ใช่ไหมครับกับ fiscal monetary policy เราเนี่ยก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเยอะเท่ากับเอ่ออย่างใน ยู เอส นะครับซึ่งอันเนี้ย
สรุปเรามีแต่ฐานต่ำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับเรามีแต่ฐานต่ำเดี๋ยวเราเราพูดเรื่องตัวเลขกันด้วยว่าจริงๆของเราที่สูงขึ้นไปเนี่ยมาจากฐานต่ำเป็นหลักนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยดูเหมือนว่ายังฟื้นตัวได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาได้เพราะว่าเงินเฟ้อในต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มกลับมาใช่ไหมครับแล้วเราเนี่ยก็เหมือนกับเป็น price taker คือรับเอาเงินเฟ้อจากต่างประเทศเข้ามาผ่านอาจจะเป็นทั้งราคาสินค้านำเข้าต่างๆนะครับที่ทำให้ราคาในประเทศเนี่ยเราอาจจะถูกทำให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับในขณะที่ฝั่งของเศรษฐกิจเราเนี่ย ยังไม่ฟื้นเหมือนกับในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับที่เขาเริ่มกลับมาเปิดประเทศได้ตามปกติแล้วล่าสุดก็เพิ่งมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งออกมาใช่ไหมครับพี่ณ
ครับ
เลขเลขเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็เหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเทียบเป็นเอ่อ year on year เนี่ยครับยังติดลบเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอยู่อีกเอ่อ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแล้วก็เทียบกับเอ่อเอ่อไตรมาสที่แล้วเนี่ย แทบจะไม่บวกเลยบวกกันมานิดเดียวนะครับก็เอ่อสาเหตุอันนึงก็ผมว่าสอง
อืม
สองสาเหตุใหญ่ๆนะครับสาเหตุแรกเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องของการระบาดใช่ไหมครับซึ่งวันนี้เราก็ยังพูดกันถึงเอ่อเวฟสองเวฟสามอยู่นะครับตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะพูดถึงผลกระทบจากเวฟที่สองที่เกิดขึ้นในเดือนมกรานะครับซึ่งอันนั้นต้องบอกว่ามันเป็น เวฟเล็กๆแค่นั้นเองใช่ไหมฮะตอนนี้เรากำลังเจอ เวฟที่สามอยู่ซึ่งเห็นภาพอยู่แล้วเวฟที่สามเนี่ยใหญ่กว่าเวฟที่สองแน่ๆเพราะงั้นจากไตรมาสหนึ่งมาไตรมาสสองเนี่ยรับรองได้เลยว่าเอ่อ จี ดี พี เนี่ยเมื่อเทียบเป็นไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยก็ยังคง ย่ำแย่อยู่ติดลบแน่นอนใช่ไหมฮะอันนี้กำลังพูดถึงว่า
อืมครับ
ลองลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยติดลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้เราคาดว่าน่าจะโตกลับขึ้นมาเนี่ยได้น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นเนี่ยฟื้นน้อยกว่าหนึ่งในสามของที่ติดลบไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะแต่ถ้าไปดูสหรัฐหรือเศรษฐกิจโลกนะครับปีที่แล้วเนี่ยติดลบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับปีนี้น่าจะโตประมาณเจ็ด คือเขาเนี่ยโตสองเท่าของที่หดตัวไปเมื่อปีที่แล้วอะครับแต่เราฟื้นกลับมาไม่ถึงหนึ่งในสามของที่หดไปปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นว่ามันอยู่คนละไซเคิลจริงๆครับว่าเขากำลังฟื้นกลับไปที่เดิมแล้วแล้วกำลังโตไปต่อนะฮะที่เรายังไม่ได้กลับไประดับของเศรษฐกิจก่อนโควิดเลยด้วยซ้ำครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาพเศรษฐกิจเราที่มันยังฟื้นตัวได้ช้าอยู่แบบนี้ครับจริงๆก็จะโยงกลับมาว่ามันก็น่าจะส่งผลกับตัวเงินเฟ้อของเราด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะปีนี้นะครับเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมากมาเป็นเวลานานนะครับก็คือไม่เคยจะเข้า target ของแบงก์ชาติใช่ไหมครับเอ่อขอบล่างเขาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ในระดับต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำมาโดยตลอดเนี่ยซึ่งถามว่าเดือนล่าสุดนะครับเราดูตัวเลข inflation ไทยที่มันบวกขึ้นมาเยอะ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายคนก็เหมือนกับเริ่มพูดว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นสัญญาณแล้วว่าเอ่อเรากำลังจะเข้าสู่ stagflation หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าจริงๆในสถานการณ์แค่เฉพาะปัจจุบันนะครับที่เราเห็นตัวเลขบวก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ตัวเลขที่บวกขึ้นมานั้นนะครับหลักๆเนี่ยมาจาก base effect เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่า
อืม
มันเกิดจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ติดลบลงไปประมาณนี้นะครับติดลบลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเอ่อในช่วงเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเดือนเมษาปีนี้ inflation เงินเฟ้อเราเนี่ยระดับราคาก็เหมือนกับแค่กลับมาอยู่ในระดับปกตินะครับก็คือบวกกลับขึ้นมาเอ่อบวก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็คือบวกเท่าๆพอๆกับที่ติดลบไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
แล้วก็แล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ของไอ้ที่ติดลบแล้วบวกกลับขึ้นมาคือราคาน้ำมันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเป็นราคาน้ำมัน
เพราะถ้าดูเฉพาะไอ้ core inflation เนี่ยมันก็ไม่ได้มันไม่ได้แกว่งเยอะขนาดนั้นก็อาจจะบอกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจาก base effect หรือมาจากฐานจริงๆเรายังไม่เห็นความเสี่ยงของเงินเฟ้อในตัวเลขประเทศไทยเลยถูกป่ะครับ
ใช่ครับใช่เพราะว่าอีกอันหนึ่งถ้าเราเทียบกับของฝั่ง ยู เอส นะครับที่เขาบวกขึ้นไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับเดือนล่าสุดเนี่ยไอ้ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยเทียบกับสิ้นปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดระบาดนะครับของเขาเนี่ยบวกขึ้นมาแล้ว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากก่อนโควิดระบาดนะครับแต่ว่า
อืม
ระดับราคาเราเทียบกับก่อนโควิดระบาดเนี่ยยังบวกขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยมันก็คือว่าของเขาเนี่ยราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นแรงจริงๆนะครับคือเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มกลับมาแต่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าไม่ได้กลับมาแรงมากนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยก็น่าจะมาจากเศรษฐกิจเรานั่นแหละที่ยังอ่อนแออยู่ยังเปราะบางอยู่นะครับ
อ๋อ อืม ครับ
แต่ถามว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลยไหมนะครับก็ไม่ใช่นะผมคิดว่าความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมาจริงๆในประเทศไทยหลังจากนี้เนี่ยผมว่าคงไม่ได้อยู่ในระดับสูงมากนะเพราะเศรษฐกิจเราก็ยังอ่อนแออยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าจะสูงกว่าที่เราเคยเห็นมาในหลายๆปีเนี่ยคืออย่างแน่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ risk จริงๆเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแถวๆ สองเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้นะครับน่าจะเป็น risk ที่เราจะเห็นว่า inflation ของไทยเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นไป ถามว่าความเสี่ยงนั้นจะมาจากไหนนะครับ ก็น่าจะมาจากเงินเฟ้อเอ่อทั่วโลกนะครับ global inflation โดยเฉพาะ ยู เอส inflation ตอนนี้ที่เราเห็นสัญญาณสูงขึ้นไปแล้ว และเศรษฐกิจที่ก็จะเริ่มกลับมาเปิดเรื่อยๆ ในช่วงหลังจากนี้ไป หลังจากที่เขาฉีดวัคซีนทำอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะยิ่งเป็นแรงกดดันให้ราคาสินค้าในไทยเนี่ยก็จะปรับตัวสูงตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็เหมือนที่นิวบอกนะครับเราเป็นใช้คำว่าอะไรครับประเทศเล็กและเปิดใช่ไหม small open economy ก็คือเป็นประเทศที่ไม่ได้ไปกำหนดราคาเขาเราเราเป็น price taker แล้วเราก็เป็นประเทศที่เปิดมากๆใช่ไหมครับสัดส่วนการนำเข้าและส่งออกของเราเนี่ยนะการส่งออกเนี่ยรวมบริการรวมอะไรด้วยเนี่ยสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมากนั่นแสดงว่าถ้ามันมีสินค้าอะไรที่มันมีเป็น tradable goods สินค้าที่มันมีราคาตลาดโลกเนี่ยเราแทบจะไม่มีอิทธิพลต่อมันเลยเราก็ต้องรับราคาเข้ามาเราอาจ จะมีอิทธิพลบ้างผ่านอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับถ้าช่วงไหนเงินบาทแข็งเยอะมากก็อาจจะทำให้ราคาสินค้าในประเทศเนี่ยเมื่อเทียบเป็นเงินบาทอาจจะถูกลงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดตัดปัจจัยพวกนั้นออกเนี่ยนะครับอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็ขยับ ไปพร้อมๆกับ อัตราเงินเฟ้อโลกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันกลับมาฟื้นได้นะแล้วสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายซึ่งเราเป็นเหมือนเป็นผู้ใช้นะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นสินแร่ไม่ว่าจะเป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าเกษตรอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันขยับขึ้นเนี่ยนะครับราคาพวกนี้นะครับก็จะต้องถูกส่งผ่านมาถึง ผู้ผลิตนะครับหรือคนขายหรือผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ช้าก็เร็วถูกไหมฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเราก็เป็น
อืม
เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดโลก
ครับ คราวนี้ถ้าพอเป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าประเทศไทยนะครับดูเหมือนกับว่าเรากำลังจะเข้าอยู่เข้าไปที่สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับไอ้ definition ของคำว่า stagflation ใช่ไหมครับ ก็คือว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยยังไม่ฟื้นยังเปิดไม่ได้ แต่เราจำเป็นที่ต้องไปรับเอาราคาสินค้าที่สูงขึ้นในต่างประเทศที่เขาเศรษฐกิจเขาเปิดเขาฟื้นกันไปหมดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าเรากำลังจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกับว่าเศรษฐกิจยังแย่อยู่ แต่ว่าราคาสินค้าเนี่ยจะเริ่มแพงขึ้นในประเทศไทยนะครับ คราวนี้ก็ถามพี่นาเป็นคำถามสุดท้ายครับว่าไอสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ครับมัน ทำไมเราถึงต้องกังวล แล้วก็จะสร้างผลกระทบยังไงกับเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไป หรือจะมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาดูเพิ่มเติมครับ
ครับก็จริงๆอันนี้มันมีปัญหาอยู่ สองสาม เรื่องนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยคือว่า ในภาวะถ้ามันเป็นภาวะเศรษฐกิจดีเนี่ยนะครับผู้บริโภคหรือคนที่มีรายได้เนี่ยก็พอมีรายได้ที่จะโตตามราคาสินค้าที่โตขึ้นไปใช่ไหมครับงั้นเขาอาจจะรายรายได้เขาอาจจะโตไปพร้อมๆกับราคาสินค้านะครับงั้นแง่ของคุณภาพชีวิตหรือว่าความสามารถในการใช้จ่ายหรือว่าค่าของเงินเนี่ยนะครับมันก็อาจจะยังพอโตตามกันไปทันได้นะครับแต่คำว่า stagflation เนี่ยโดย definition เนี่ยก็คือภาวะที่รายได้เนี่ยไม่ค่อยโตหรือเผลอๆจะติดติดลบนะครับแต่ว่าราคาสินค้าเนี่ยมันโตเร็วใช่ไหมฮะก็ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันอาจจะแพงขึ้นในขณะที่รายได้ไม่โตเพราะงั้นก็จะกระทบต่อ ค่าครองชีพนะครับแล้วก็ความแล้วค่าของเงินของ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 ครัวเรือนแต่ละอันนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับมันจะกระทบธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่อาจจะต้องมีต้นทุนที่แพงขึ้นใช่ไหมฮะแต่ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยความสามารถของธุรกิจนะครับที่จะส่งผ่านต้นทุนที่แพงขึ้นเนี่ยไปหาผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นในบางธุรกิจเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นกำไรหรือว่า margin ของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับในในกรณีที่เป็นเศรษฐกิจดีเนี่ยถ้าต้นทุนเขาแพงเนี่ยนะครับแต่ผู้บริโภคมีกำลังจ่ายเนี่ยนะครับเขาก็สามารถส่งผ่านต้นทุนที่แพงขึ้นไปหาผู้บริโภคได้งั้น margin ก็อาจจะคงที่หรืออาจจะไม่ได้ลดลงมากนักนะฮะอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่โดนทั้ง ผู้บริโภคนะครับแล้วก็กระทบต่อ ภาคธุรกิจด้วยครับ
ครับแต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับที่ที่ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อกลับมาจริงๆเนี่ย ก็คือเอ่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวใช่ไหมครับที่โดยปกติเนี่ยมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับซึ่งถ้าเราดูความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อพันธบัตรระยะยาวของไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับคือเอ่อ correlation เนี่ยมันประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับซึ่งอันนี้มัน correlation มันสูงมากนะครับก็หมายความว่าเราเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกเขากลับมาฟื้นตัวได้เต็มที่เอ่อดอกเบี้ยเขาขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยเราก็ดูเหมือนจะต้องขึ้นตามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เหมือนกับเราไปรับเอาผลของเศรษฐกิจที่มันโตขึ้น ส่วนหนึ่งของผลเศรษฐกิจที่โตขึ้นก็คือต้นทุนทางการเงินเขาแพงขึ้น แต่เราอยู่เฉยๆเศรษฐกิจยังแย่อยู่เลย แต่เราอาจจะเห็นต้นทุนทางการเงินก็คืออัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยขยับขึ้นใช่ไหมถ้าเราดูในช่วงที่ประมาณสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพนั้นเหมือนกันนะครับว่าเศรษฐกิจเราก็ยังคงย่ำแย่อยู่ แต่พอเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันมีเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีการคาดการณ์เงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะฮะอัตราดอกเบี้ยเขาขยับขึ้นมาจากต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเอ่อ เอ่อ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็เห็นอัตราดอกเบี้ยในตลาดของประเทศไทยเนี่ยก็ขยับตามเขาขึ้นมาด้วยใช่ไหมฮะอันนี้พูดถึงอัตราดอกเบี้ยระยะยาวนะครับอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยอาจจะถูกอัตราดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยช่วยดึงไว้ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ภาวะอย่างเงี้ยนะครับภาวะ stagflation ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาวะที่อันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามัน ลำบากใจกับผู้กำหนดนโยบายด้วยนะครับเพราะในภาวะปกติเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีทำให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยผู้กำหนดนโยบายก็ไม่ยากก็ไปแตะเบรกซะให้เศรษฐกิจมันชะลอลงใช่ไหมครับแต่ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีแต่เงินเฟ้อสูงเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะไม่รู้จะแตะเบรกหรือแตะคันเร่งดี
อืมครับ
แตะเบรกเนี่ยแตะเบรกเศรษฐกิจก็แย่ไปอีกรายได้ก็แย่ไปอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเอ่อเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อได้ไหมเพราะว่าต้นเหตุของเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากข้างนอกถูกไหมครับถ้าจะเหยียบคันเร่งก็กลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้ เร่งมากเกินไปนะครับทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมันสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ในภาวะปัจจุบันที่เรารู้ว่าต้นเหตุของสิ่งที่ทำให้เราอยู่คนละ cycle กับเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็คือความที่เศรษฐกิจโลกเขาเปิดได้แต่เราดันเปิดไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะทำให้เราแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเราก็ต้องพยายามทำไงให้เศรษฐกิจไทยเปิดได้แล้วกลับมาอยู่ในระดับศักยภาพเพิ่มขึ้นนะฮะแล้ววันนี้เราก็จะเห็นว่า ข้อจำกัดสำคัญวันนี้นะครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยังยังเปิดไม่ได้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งคือเรายังคุมสถานการณ์ในประเทศไม่ได้และสองเรายังไม่มีวัคซีนเพียงพอที่จะมี herd immunity แล้วก็ทำให้การระบาดเนี่ยมันหายไปจากประเทศใช่ไหมครับงั้นผมคิดว่าโฟกัสที่สำคัญวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการหนึ่งคือการดูแลภาคสาธารณสุขนะครับให้สามารถควบคุมสถานการณ์ประเทศภายในประเทศให้ได้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็เราต้องทุ่มทรัพยากรก็ต้องทุ่มไปนะครับให้คุมสถานการณ์ให้ได้แล้วก็คนมั่นใจออกมาใช้ชีวิตประจำวันเศรษฐกิจกลับมาเดินได้นะครับอันที่สองที่สำคัญพอๆกันนะครับก็คือการ เร่งนะครับจัดหาวัคซีนต้องเร็วกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ต้องเร่งการฉีดนะครับเพื่อให้เราไปถึง herd immunity ให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าเราดูสปีดปัจจุบันเนี่ย ถึงสิ้นปีนี้เราก็คงยังไม่ได้ herd immunity นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีเวฟสามเดี๋ยวเราก็จะมีเวฟสี่เวฟห้าอีกหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับงั้นวัคซีนก็ยังเป็นประเด็นที่ที่สำคัญมากนะครับประเด็นที่สามก็คือต้องเยียวยานะครับผู้ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าต้นทุนของการเยียวยาเนี่ยผมคิดว่ามันแพงกว่าต้นทุนการไปจัดหาวัคซีนไปไหนๆนะครับงั้นจำเป็นต้องไปหาวัคซีนดีกว่าแล้วจะได้ทำให้มันจบไปนะครับแล้วก็อันที่ห้าเนี่ยนะครับอันที่สี่เนี่ยนะครับก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับว่าเมื่อเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบได้แล้วเนี่ยนะครับเราต้องทำไงให้เศรษฐกิจกลับเข้าไปใกล้ระดับศักยภาพได้มากขึ้นนะครับพร้อมที่จะไปรับกับต้นทุน <laughs> ที่มันแพงขึ้นเพราะเศรษฐกิจโลกเขาโตคือเราต้องกลับไปหาไซเคิลที่คนอื่นเขากำลังโตอยู่ให้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับมีความจำเป็นเหมือนกันที่เราคงต้องหาทิศทางของประเทศนะครับแล้วก็หาว่าหลังโควิดเนี่ยความท้าทายที่เศรษฐกิจไทยกำลังจะเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงแล้วเราจะเดินไปยังไงนะครับเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยนะครับหลังจากที่เรากำลังเซเพราะเจอโควิดเนี่ยนะครับเราตั้งตัวแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ครับก็เนี่ยครับนี่ก็คือ Macro Talk ของเราในวันนี้นะครับที่เรามาคุยกันเรื่องความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยจะเจอภาวะที่เราเรียกว่า stagflation นะครับหรือว่าภาวะที่อาจจะมีเงินเฟ้อในในขณะที่เศรษฐกิจ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพบกันคราวหน้านะครับสำหรับประเด็นที่เราจะมานำมาคุยกันต่อในใน Macro Talk สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ เค เค พี Research